ค่ะ
เอาละครับมาที่คุณนีรนุชตอนนี้คุณนีรนุชอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณนีรนุชครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณนีรนุชนี่เป็นคนผู้ดูแลคนพิการเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับคุณนีรนุช
อ๋อตอนหนูอยู่ที่ อำเภอฮอดค่ะ
เชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วชมรายการของเราผ่านทาง Facebook Live ด้วยไหม
ชมค่ะ
ชมด้วยนะเอาละครับ ก็ฟังรายการเราแล้วนะครับอยากที่จะขอรับความช่วยเหลือจากทางรายการอะไรบ้างครับ
คือหนูตอนนี้สามีของหนูคือต้องใช้แพมเพิร์สใช้ถุงมือของแล้วก็ใช้ยาสวนใช้ทุกอย่างค่ะเพราะว่าเขาพิการช่วงล่างค่ะ
พิการช่วงล่าง
ค่ะเพราะว่าการพิการไม่ใช่เกิดจาก ตั้งแต่กำเนิดค่ะเพราะว่าตอนแรกหมอบอกว่าต้องผ่าตัดคือสามีหนูผ่าตัดและช่วงล่างพิการเลยค่ะ
มีเขาเรียกว่าพิการเนื่องจากความผิดพลาดของจากการผ่าตัดอย่างนี้เหรอฮะหรือว่าเป็นผลเอฟเฟกต์จากการผ่าตัด
ใช่ค่ะ หมอยอมรับว่าคือผิดพลาดในการผ่าตัดค่ะ
โอ้แล้วทางโรงพยาบาลหรือคุณหมอได้ช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ช่วยเหลือเบื้องต้นคือตั้งแต่ผ่าตัดเลยช่วยเหลือเงิน200,000แต่200,000หมดภายในปีนั้นเลยค่ะเพราะว่าหนูต้องเดินทางเข้าโรงพยาบาลเพราะช่วงนั้นต้องใช้ส่วนเกินเพราะว่าจากบ้านหนูถึงโรงพยาบาลเนี่ย130 140 โลเลยค่ะ
โอ้โห มีโรงพยาบาลที่ใกล้กว่านั้นไหมคุณนีรนุช
คือโรงพยาบาลใกล้กว่านี้ก็จะเป็นแค่โรงพยาบาลเล็กๆคือไม่สามารถทำอะไรได้หนูต้องเข้าในตัวเชียงใหม่เลยค่ะ
เข้าใจเลยเข้าใจเลยนะครับดังนั้นนี่แหละฮะ ค่าใช้จ่ายมันก็เลยหมดไปกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าแต่ละเดือนหนูต้องใช้ค่าใช้จ่ายกับสามีต้อง4,000 ถึง 5,000เลยค่ะเพราะว่าต้องซื้อทุกอย่างเองเพราะว่าจะเบิกไม่ได้เพราะหมอบอกว่าจะเป็นยานอกบัญชีหนูต้องซื้อเองหมดเลยค่ะ
เข้าใจเลยเพราะว่าเนี่ยแหละฮะคุณนีรนุชเองก็ต้องดูแลสามีนะครับสามีคือคุณณรงค์ดวงสุวรรณเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับสามี
48นะ
48
48ค่ะ
48 ปี8 ปีแล้วที่พิการมา
ใช่ค่ะตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กได้2
นะฮะ
ปีแต่ตอนนี้ลูกสาวได้9 ปีแล้วค่ะ
นะอยู่ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่โอ้เนี่ยฮะ
ค่ะ
เราเห็นภาพแล้วทางรายการได้ตรวจสอบไปแล้วว่าลำบากจริงนะครับแล้วก็ต้องใช้สิ่งของตามที่ทางคุณนีรนุชได้
ค่ะ
ขอมาทางรายการนะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นแพมเพิร์สเนาะนะฮะเป็นแพมเพิร์สนะตอนนี้ทางรายการของเรานะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้ในเบื้องต้นก่อนนี่นะครับเป็นแพมเพิร์สผู้ใหญ่นะครับไซส์
ค่ะ ค่ะ
L นะครับเดี๋ยวจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคุณนีรนุช
ค่ะ
นะครับก็
ค่ะ
มีการช่วยเหลือจากทางอบต.จากองค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นยังไงบ้างไหม
ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหนูจะได้รถเข็นวีลแชร์จากโรงพยาบาล แต่ตอนนี้เขาบอกว่า5 ปีจะได้แต่ของสามีหนูตอนนี้รถเข็นแบบใหญ่ๆที่สามีนั่งนี่ไม่มีค่ะ ต้องเอาอันคันเก่ามาซ่อมค่ะ
อืม ตอนนี้ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ได้แต่จะได้เป็นรถเข็นแบบของโรงพยาบาลแต่สามีหนูไม่สามารถนั่งได้เพราะเขาเป็นคนตัวใหญ่
อืมเอางี้จริงๆแล้วเนี่ย เราจะประสานให้ด้วยพก.จังหวัดนะครับเขาก็จะมีหน่วยงานที่จะรับเรื่องแบบนี้นะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะเรื่องของค่าใช้จ่ายอันนี้ก็บอกได้เลยเนาะ แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะขอได้ครั้งละ 3,000 บาทนะครับในปีหนึ่งนะฮะ1ปีเนี่ยนะครับก็จะ
อ๋อค่ะ
ขอได้ประมาณ2-3 ครั้งเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจน่าจะ2ครั้ง นะ2 ครั้งนะครับเนี่ยก็เอามาช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาของคุณณรงค์ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราทางรายการเราจะประสานพม.เชียงใหม่เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วใครที่อยากจะบริจาคนะครับ แพมเพิร์สหรือว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่เพิ่มเติมนะครับจากทางรายการของเราเนี่ยเรามอบให้แน่ๆอยู่แล้วนะครับหรือใครจะมอบเพิ่มเติมให้กับคุณณรงค์ก็สามารถที่จะบริจาคได้เนาะนะครับ
ได้ค่ะเพราะว่าอย่างถุงมือหรือว่ายาสวนแผ่นรองหนูก็รับค่ะเพราะว่าหนูต้องใช้ตลอด
ถุงมือก็คือถุงมือยางใช่ไหมถุงมือ
ถุงมือของทางการแพทย์อะค่ะ
ถุงมือทางการแพทย์แล้วก็อะไรนะยาสวน
เวลาสามีหนูถ่ายอะไรหนูต้องทำความสะอาดเพราะเขาทำเองไม่ได้ค่ะ
นะครับเอาเป็นว่ามีอะไรบ้างที่อยากต้องการมีผ้าอ้อม
ผ้าอ้อมแล้วก็แผ่นรองซับ
แผ่นรองซับ
ถุงมือ
ถุงมือ
KY ยาสวนด้วยค่ะ
อ๋อทุกอย่างเลยที่สามารถที่จะช่วยเขาเรียกว่าแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายไปได้นะฮะถามหน่อยคุณนีรนุชจริงๆคุณนีรนุช
ค่ะ ค่ะ
มีอาชีพหรือว่ามีรายได้จากอะไรบ้าง
หนูก็รับจ้างทั่วไปแต่สามีของหนูก็อยู่บ้านก็ทำไม้กวาดขายค่ะ
อ๋อ ยัง มีความสามารถที่จะทำนู่นทำนี่นะครับในการที่จะช่วย
ทำไม้กวาดทำแก้วกาแฟจากกะลามะพร้าวทำได้ค่ะเพราะว่าช่วงบนยังดิ้นได้แต่ช่วงล่างน่ะไม่ได้ค่ะ
โอ้จริงๆมีช่องทางไหมให้คนเข้าไปดูอยากจะช่วยอยากจะไป อุดหนุนเนี่ย
ได้ค่ะเพราะว่า Facebook ของสามีหนูคือชื่อเกตกะลาค่ะ
เกตกลา
ค่ะเกตุและกะลาค่ะคือเกตกะลา
อ๋อใช้ Facebook นี้เลยเข้าไปดูผลงานได้
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็เข้าไป สั่งซื้อได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเพราะถ้าเข้ามาจะมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยังโฆษณาขายค่ะลูกสาวหนูโฆษณาขายค่ะ
<laughs> ลูกสาวก็ช่วยด้วยเนาะ
ช่วยค่ะเพราะเขาโฆษณาเก่งค่ะ
โอเค ยินดีเรายินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้นะครับเข้าไปที่ Facebook เกตกลานะครับผู้ที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้อยากจะไปช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของทางครอบครัวของคุณนีรนุชกับคุณณรงค์เนี่ยนะครับก็ไปได้ที่เพจเกตกลาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สินค้ามีอะไรนะม
มีไม้กวาดไม้กวาด
ีไม้กวาด
ไม้กวาดอ่อนแล้วก็มีแก้วกาแฟมีตุ๊กตาออมสิน
อย่างนี้แหละ
ที่ ไม้กวาดแข็งค่ะ
ครับครับ อย่างนี้แหละอยากจะสนับสนุนนะครับเพราะไม่ใช่ว่าจะแบมือขออย่างเดียวแต่นี่มีการ
ค่ะ
เราพยายามที่จะดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองอยู่ด้วยเนาะ
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยนะ
ค่ะอย่างแก้วกาแฟก็จะทำจากกะลามะพร้าวค่ะ
ครับผม แก้วกาแฟจากกะลามะพร้าวนี่เป็นผลงานของคุณณรงค์เองโดยตรงเลยโอ้เขามีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ใช่ไหม
คุณณรงค์ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเนี่ยนี่ก็คือ
งั้นคุณพี่คุยกับเจ้าของเขาได้นะคะ
ได้เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้ตอนนี้กำลังออกอากาศสดๆอยู่เลยกำลังเผยแพร่สดๆอยู่เลยเห็นแล้วนี่เห็นภาพแล้วนะครับแม่กำลังถือไม้กวาด
ค่ะ
ไม้กวาดแข็ง
ค่ะ
นี่แล้วก็มีไม้กวาดอ่อนนะครับนี่คือภาพของคุณณรงค์เลยนะครับนี่สู้ชีวิตจริงๆสู้ชีวิตจริงๆนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะนำภาพขึ้นหน้าจอให้ในขณะนี้เลยนะครับแต่ละวันแต่ละวันนี่ขายได้เยอะไหม
ค่ะ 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 ก็ขายได้บ้างค่ะเพราะว่าถ้าจะนั่งนานก็ไม่ค่อยได้แต่ถ้ามีคนสั่งมาก็จะทำตลอดค่ะ
ยินดียินดีเลยนะครับโอ้นะเห็นในแต่ละ โพสต์ที่โพสต์ไว้เนี่ย มีทั้งคุณลูกมีทั้งคุณพ่อนะครับที่
ใช่ค่ะ
พยายามที่จะหารายได้เพิ่มเติมนะครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นี่เราเห็นภาพแล้วขึ้นหน้าจอในขณะนี้แล้วนะครับใครจะเป็น
ค่ะ
กำลังใจเพิ่มเติมนะครับช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ไปที่เพจ Facebook นะครับเกตกะลาสระเอกอไก่ตอเต่าสระอุนะฮะกอไก่สระอะลอลิงสระอา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สะกดให้เลยนะฮะไปช่วยเหลือเพิ่มเติมกันได้วันนี้นะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับคุณนีรนุชและสามีนะครับสู้ชีวิตต่อไปเราเป็นกำลังใจให้นะครับคุณนีรนุช
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะขอบคุณจริงๆนะครับก็นี่แล้วเราเห็นการสู้ชีวิตของคนแบบนี้เรายินดีที่สนับสนุนนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์